มาดูแอปที่ควรมีนะคะ เมื่อคุณใช้รถไฟฟ้าหรือรถ EV นะคะ อัปเดตให้ทันโลกปัจจุบันนะคะ ก็นะคะมีสิ่งที่จะต้องติดตัวนะก็คือแอปประจำรถนะคะ อย่างเช่นเราใช้ BYD นะคะ แล้วก็คือมันสามารถ อันนี้เราก็ลงทะเบียนกับทางค่ายนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ปกติเลย อย่างเช่น สตาร์ทรถเอาไว้ ล็อกรถ ปิดรถ เปิดไฟทำขึ้น ส่งเสียงร้อง ตำแหน่งยานพาหนะก็เปิดได้นะคะ ดูความแรงลมแบตเตอรี่ เอ้ย ไม่ใช่ แรงลมยางนะคะ ระยะทาง แล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก็ดูได้ตาม ของค่ายเรานะคะ แต่ละค่ายอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็นะ แล้วก็แบต มันจะมีของ Reve Charger ซึ่งเขาก็จะเป็นสถานีชาร์จของ Reve นะคะ ไอตู้อย่างเงี้ยลักษณะเงี้ยเนาะ ก็จะมีตามปั๊มหลายปั๊มเหมือนกัน แล้วก็ตามหน้าศูนย์ BYD นะคะ ก็จะมีบอกสิทธิพิเศษของคุณลูกค้าด้วยนะคะ ว่าจะ ได้สิทธิ์อะไรบ้างหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองเข้าไปดูนะคะ ถ้าคุณได้ใช้เป็นพวก BYD แต่ค่ายอื่นชาร์จได้นะคะ ไม่ได้บอกว่ามันใช้แต่ BYD นะ อันนี้ใช้ได้ทุกค่ายนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของ BYD ก็จะได้อาจจะได้สิทธิพิเศษอะไรเงี้ยจากการเป็นลูกค้าเขาบ้างอะไรนะ แต่ก็คงไม่ค่อยมีอ่ะ แล้วก็ PEV Volta นะคะ เป็นของการไฟฟ้า การไฟฟ้าฝ่ายผลิตปะ การไฟฟ้านครหลวง นั่นแหละนะคะ ที่อยู่ PEE นั่นแหละตามบ้านนอกเราก็เยอะนะ แต่ว่ามันชาร์จช้านะคะ ก็เนี่ยใช้ประวัติการใช้รายปีมีให้เห็นนะคะ อันนี้ก็เดือนมีนาก็ใช้ไป185 บาท 35 หน่วยนะคะ ประวัติอะไรเราดูได้นะคะ PEE PEA <laughs> อันนี้ก็เป็นของ Reve อีกอันนึงนะคะ Elexa นะคะ แอปหลุดบ่อยมากนะคะ ต้องคอยเช็คก่อนเดินทางด้วยนะ หลุดจากล็อกอินอะ แต่มันเยอะแล้วนะ เริ่มมีเยอะแล้วก็คือมันเป็นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกฟผ.อะ ข้อดีคือแรงดันดี ปลั๊กมาตรฐานนะคะ แล้วก็เริ่มมีเยอะนะ อย่างนางรองเนี่ย อำเภอนางรองบุรีรัมย์อ่ะ มันมี ก็2สถานี3สถานีปะ ไม่แน่ใจนะคะ ก็ตามนั้นนะคะ ก็โหลดมาใช้นะคะ แล้วก็ Evo ก็จะเห็นตามห้างนะคะ Ultrawin ก็เห็นตามห้าง Spark นี่เป็นของบางจากนะคะ ปั๊มบางจากก็จะมีตัวตู้ Spark เนาะ แล้วก็ราคาก็ไปศึกษาดูจากในแอปนะคะ ก็เขาอาจจะมีบอกนะช่วง off peak on peak เท่าไหร่นะคะ ช่วงคนใช้เยอะหรืออะไรเงี้ยเนาะ ราคากับ ราคาตอน ช่วงเวลาไม่ off peak กับ on peak มันจะต่างกันนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าไอ้พวกตู้ที่ชาร์จบนห้างอย่างเช่น On Ion นะแก ไปชาร์จมาก็แพงค่อนข้างแพงเลยแหละ เป็น AC ชาร์จนะ แต่ว่า ราคาสูงนะคะ บางแอปก็ต้องศึกษาดูว่าเราจะใช้ กี่บาทนะคะ EV on me อย่างเงี้ย Autel Charge เนี่ยมัน